สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel จะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญที่มีด้านหน้าแบบนี้นะครับให้ท่านสังเกตดูดีๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่พบเจอนะครับผมยินดีที่จะประเมินราคาในราคาเหรียญละ 3,000 บาทครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับถ้าเกิดว่าท่านเจออย่างที่ผมแนะนำในคลิปนี้ผมรับซื้อราคาเหรียญละ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นขอแนะนำทุกท่านก่อนที่จะบอกว่ามีนั้นฟังคำบรรยายและดูรายละเอียดให้ดีเป็นแบบไหนมาชมกันครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีนะครับปี 2505 ถ้าต้องการขายได้จริงเนี่ยนะครับก็ต้องมีประมาณนี้ นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีหลักร้อย200หรือว่าพันเหรียญแบบนี้นะฮะ นี่นะครับที่ส่งมาขายกัน ถ้าเหรียญ2เหรียญเนี่ยยังไม่พอที่จะประเมินราคานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่เป็น1บาทตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆครับนี่คือเหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็เนี่ยครับแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่ต้องการขายให้ Siam Channel นะครับในเรื่องของเหรียญนะครับตราแผ่นดินนะครับหรือว่าเหรียญครุฑนั้นขอมีจำนวนมากหน่อยนิดนึงเหมือนสักครู่นี้นะครับเหมือน FC ทางบ้านได้ส่งเข้ามาก็ประมาณ 3-4 พันเหรียญนะครับแบบนี้เรารับซื้อให้แต่ถ้าเหรียญ2เหรียญก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วก็แนะนำนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นรุ่นนี้ตอนนี้นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับนักสะสมระดับสูงนะครับต้องบอกว่าระดับสูงนะครับเนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับขอแนะนำนะครับบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนว่าราคาหลักแสนครับเพราะนั้นนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้นะด้านหน้าเป็นแบบนี้สังเกตให้ดีนะครับดูไม่ยากเลยนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้จักว่าเขาหากันแบบไหนนะครับเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับหลักแสนนะครับถ้าเกิดว่าใครมีและพลิกเหรียญของคุณเข้าออกมาเนี่ยนะฮะด้านหลังเนี่ยนะครับพอพลิกกลับมาเนี่ยนะครับเป็นเรือหงส์เนี่ยนะฮะหัวเรือหงส์เนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตดูพศสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเอาไปใช้หรือว่าก่อนที่จะให้คนอื่น นะครับเหรียญแบบนี้นะครับ5บาทแบบนี้ ถ้าพศนี่นะครับเขียนว่าพศ 2529 นะครับจำนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของคุณที่อยู่ในมือนะครับรุ่นนี้นะฮะถ้าเขียนว่า 2529 ซึ่งไม่ใช่ปี 30 ปี 29 นี้ออกมาก่อนนะครับว่ากันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างแต่ว่าไม่รู้ว่าออกมาเท่าไหร่นะครับถ้าใครพบเจอขายได้เป็นแสนนะครับผมก็รับซื้อนะครับ 2529 นะครับนะฮะก่อนที่จะมาเป็นปี 3031 3031 ถามว่ารับซื้อไหมไม่ได้รับซื้อนะครับถ้ามีรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดีๆ 2529 นะครับรับซื้อหลักแสนครับถ้าใครมีก็ติดต่อมาได้เลยครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญสักนิดหนึ่ง เหรียญที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับฟังให้ดีนะครับการบรรยายของเราจะบอกจุดนะครับที่ให้ท่านหาถ้าหาเจอแล้วเอามาขายให้ผมได้เลย เหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทวาระครับเรียกว่านะครับเป็นเหรียญ10 บาทวาระกรมจเรทหารบกครับ นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับที่หากันง่ายๆเลย ที่หาเจอง่ายๆเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับปีนี้นะฮะ2546เนี่ย นะครับปีนี้เนี่ยผลิตออกมา3 ล้านเหรียญครับหาไม่ยากแต่ว่านักสะสมเขาค้นเจอปี 2546 นะครับฟังให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าใครมีขอให้หน้าตาเป็นแบบนี้ก่อน ด้านหน้าของคุณเป็นแบบนี้มีลุ้นเลยใครมีหน้าตาแบบนี้ครับกด9รัวๆมาบอกหน่อยครับ ใครมีด้านหน้าแบบนี้กด9รัวๆมาบอกหน่อยครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่กด9มาเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าหน้าตาแบบนี้อาจเปลี่ยนราคาเป็นนะครับ 3,000 บาททุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมา3 ล้าน แต่ว่านักสะสมเขาไปเจอนะครับเหรียญที่มีด้านหน้าแบบนี้แต่ปรากฏว่านะครับด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับถ้าใครมีนะครับหน้าแบบนี้หลังแบบนี้ 3,000 ต่อเหรียญครับ มีการพบเจอจริงนะครับข้อมูลนี้นะครับถูกต้อง 100% นะครับมีการพบเจอกันจริงๆนะครับเนื่องจากว่าน่าจะเป็นการทดลองดูว่าด้านหน้าเนี่ยให้ใส่แบบนี้และด้านหลังเนี่ยให้เป็นแบบธรรมดาออกมาแต่อยู่ในปีเดียวกันคือ 2546 ครับแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาในส่วนใหญ่จะด้านหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแบบธรรมดาแต่ว่านะครับที่เขาเจอนี่นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้จำนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆดูด้านหน้าให้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ก่อน แต่พลิกหลังกลับมาเป็นปี 2546 แบบธรรมดาแบบนี้ นะครับรับซื้อเหรียญละ 3,000 นะครับในปี 46 รุ่นนี้นะครับที่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทครับถ้าใครพบเจอนะครับติดต่อมาได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นนะครับ4ช่องทางเลยมี QR code ให้มี ID ให้3 Line ID นะครับเพื่อนๆนะครับมี3 Line ID แล้วก็นะครับมี QR code ให้อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับในส่วนของ Line แอดนะครับถ้าของท่านตรงที่ผมรับซื้อผมประเมินราคากลับทันทีครับถ้าไม่ใช่แค่ขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่ยังไม่สมัครสมาชิกต้องการเป็นสมาชิกก็อย่าลืมสมัครสมาชิกหน้าช่องกันเยอะๆกันแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกต้องการข้อมูลข่าวสารหรือต้องการนะครับแนวโน้มตลาดนักสะสมเพื่อสะสมในภายภาคหน้าเก็งกำไรนั้นกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ